จ้า สวัสดีจ้า อันวันนี้เฮาอย่ามาทำบุญเนาะ มาเที่ยวกันจ้านี่จ้าตั้งเข้าวัดจ้า นี่จ้า นี่เด้อ ตอนนี้เฮากำลังจะเข้าไปในวัดเนาะ เดี๋ยวเต้ยกันมาเลยจ้ะ มาทำบุญเนาะ ใครอยู่ใกล้อยู่ แถวนี้ก็มาทำได้นะจ้ะ นี่จ้ะ นี่รถก็ติดอยู่เนาะเพราะว่าวันหยุดเนาะ เขาก็จะมาทำบุญกันเยอะจ้ะ จ้าคนก็เยอะเนาะเดินเข้าไปในวัดกันเลยจ้า ใครอยู่ใกล้ก็มาเที่ยวมาทำบุญกันได้เด้อ วันนี้ก็มากับแฟนก็มากับน้องจ้ะมาสามคนจ้ะ วันนี้ก็ต่อแถวเข้าคิวเนาะเพราะว่าต้องตรวจ เพราะว่าเข้ามานี่เขาต้องต้องสวมอันนี้เนาะหน้ากากอนามัยจ้ะ โอ้ ต่อได้ไหมหนู เฮ้จ้ะก็ต้องต่อแถว วัดไข้เนาะ ตามมาตรการเขาเนาะเพราะว่ามันมีโรคโควิดอยู่เนาะเดี๋ยวนี้มันก็ยังบ่หายดีจ้ะ ก็เลยมีการตรวจก่อนจ้ะเข้าแถวตรวจก่อนเนาะ ใครมากก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะจ๊ะ เอ้จ้าเข้ามาตั้งในแล้วจ้ะ คนก็อย่าหนักเนาะนี่เขาก็มา จอดรองเท้าก่อน หาที่จอดรองเท้าก่อนจ้ะ เพราะว่ากลัวรองเท้าหายเด้ นี่มาจอดไว้ตรงนี้จ้ะ จอดรองเท้าแล้วเขาก็มาทำบุญเนาะ นี่จ้ะ มาแลกตังก่อนจ้ะ แลกเหรียญเนาะ
ไหนอะไรตรงนั้นอ่ะ
อืมเก้าบาท นี่ก็ เหรียญนี่ก็มีตะกี้ จ้ะ มาแลกก่อน มาแลกเหรียญก่อนเนอะ ใส่ปัจจัยลงไปจ้ะสาธุ ใส่ลงไป แล้วก็หยิบเอาจ้ะนี่จ้ะ
กับดอกไม้ธูปเทียนที่ท่านนำเข้ามานั่งบูชาอยู่ภายในเสร็จแล้วไปไว้ที่บูชาด้านหน้านะครับข้างนอกนะครับ
นี่ ค่ะ
มีโต๊ะให้วางอยู่
ก็มาใส่บาตร
ภายในนี้ไม่มีที่วางดอกไม้ธูปเทียนไม่มีที่แขวนพวงมาลัยนะครับ
เสียงอาจจะดังเนาะเพราะว่าเขาประกาศแล้วก็คนกันหนักเลยจ้ะ
ต้องไปไว้ที่บูชาด้านหน้าทั้งหมด
แล้วก็มาใส่บาตรจ้ะ
ทั้งดอกไม้ธูปเทียนและก็พวงมาลัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วห้ามเอาดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยไปวางที่มือที่ตักหลวงพ่อนะครับอันนี้ห้ามเลยนะครับ องค์หลวงพ่อท่านจะพึงปฏิบัติก็ได้สองอย่าง ก็คือการปิดทองแล้วก็ถวายผ้าห่ม นอกนั้นไม่ต้องทำนะครับ
ก็
ท่านที่นำเข้ามานั่งบูชาอยู่ภายในเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จ้ามาใส่บาตรกันเนาะ
ดอกไม้ธูปเทียนเอาไปไว้ที่บูชาตรงนั้นนะครับที่บูชาอยู่ตรงนั้น
จ้าใส่เลยแล้วก็ใส่บาตรด้วยเขาเนาะใส่บาตรไปจนถึง
บอกให้เฉพาะผู้ที่นำมานั่งบู
สุดท้ายเลยจ้ะ ใส่สองด้านเลยจ้ะใส่สองข้างเลยยาวไปถึงสุดท้ายเลยจ้ะ ใส่มาแล้วเนาะสุดแล้วก็ใส่กลับคืนไปหัวอีกจ้ะ นี่จ้ะน้องสาวกับแฟนใส่เนาะเพราะว่าใส่แล้วหมดแล้วจ้ะ เนี่ยใส่หมดแล้วก็มาวางอันนี้ไว้นี่เนาะ ไปเดินไปทำบุญที่อื่นจ้ะ งามเนาะวัดนี้เนาะ ใครอยู่ใกล้ก็มาเที่ยวได้เนาะหลวงพ่อโสธรเนาะวัดหลวงพ่อโสธร จ้ะเดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปเนาะเดี๋ยวอย่าไปปิดทองเนาะจ้ะ เข้ามาข้างในนี่จ้ะ ก็อย่า คนก็อย่าหนักเนาะวันนี้วันหยุดจ้ะเพราะว่าคนเขาก็มาทำบุญกันนะ นี่ก็เป็นบริเวณตั้งนอกจ้ะ นี่ อืม เดินเข้ามาข้างนอก เดี๋ยวเดินหาแหลกตั้งก่อนจ้ะ เดี๋ยวก็อย่าเข้าไปทางในเนาะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมันหนักอยู่จ้ะ เดี๋ยวหาแหลกตั้งก่อนจ้าเดี๋ยวถามเขาก่อนจ้ะ ตอนนี้เขาก็แหลกตั้งแล้วกันเดี๋ยวเขาก็ไปถวายสังฆทานเนาะ อังเดี๋ยวนี้ มานี่บูชานี่ก่อน บูชาดอกไม้ก่อนจ้ะ นี่ เดี๋ยวเรามาบูชาดอกไม้ก่อนเนาะ จ้ะ
อย่านำมาวาง
นี่จ้ะตอนนี้เราก็ได้ ธูปเทียนแล้วเนาะเดี๋ยวให้น้อง
ไม่วางเลยเนาะไม่วางเลย
บูชาก่อน ข้างหน้าน่ะเต็มเลยนะ ไม่มีใครเก็บของ
พอมีที่ให้วางมีที่ให้แขวนพวงมาลัย
ได้ดอกไม้ละจ้า เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันจ้า
จ้ากำลังไปถวายสังฆทาน นี่คือเสด็จพี่นะเพคะ อีวะ หาก่อน คนหลายหลาย
ถ่ายก่อนนี่ นี่จ้าเราก็ได้มาเจ้าพระเนาะหลวงพ่อโสธร องค์น้อยๆพอดีพอดีเนาะเอาไว้ ห้อยแขวนคอไว้เนาะไปไหนเดินไปไหนมาไหนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยจ้า
วางที่โต๊ะ
คนจัด
โต๊ะที่เราไข่ต้มไปวางตั้งอยู่หน้าห้องกระจกซึ่งเป็นจุดแรกเลยนะครับ
หนัก
โต๊ะที่เราไข่ต้มไปวางตั้งอยู่หน้าห้องกระจกซึ่งเป็นจุดแรกเลย แต่ว่าไม่ได้ตั้งหน้าห้องนั่นทีเดียวหรอกตั้งอยู่เยื้องไปด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับ ที่โต๊ะนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ คอยรอ
นี่จ้ะหลังจาก ทำบุญถวายสังฆทานอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็เดินออกมานอกจ้ะ ก็เดินไป มีทางเข้าทางออกอยู่เนาะเขาต้องทำให้เป็นระเบียบจ้ะมา คนก็อย่าหนักเนาะวันนี้วันหยุดเนาะจ้ะ ไผก็อย่ามาทำบุญกันเนาะ จ้ะหลังจากทำบุญเรียบร้อยไหว้พระแล้วก็ อันถวายสังฆทานอย่างเรียบร้อยเนาะเขาก็เดินมาตึก เดินมาอีก เพราะว่า เขาจะ กำลังก่อสร้างเนาะมันก็เลยบ่เรียบร้อยจ้ะ นี่เดินมา ใครอยู่ใกล้ก็มาแอวเลยเนาะอังเนาะ วัด นะ จ้ะงามงาม มาไหว้พระมาทำบุญกันได้เนาะ นี่จ้ะคนก็บอกไข่หนักเนาะในนี่เนาะ อันเดินเข้ามาก็จะมีจุดคัดคัดกรองอีกเนาะ ว่าคนมันหนักจ้ะ เดินเข้ามาก็ เดินเข้ามาก็มาหาที่จอดรองเท้าเหมือนเดิมเนาะ จ้าตอนนี้เขาก็ออกมาแล้วเนาะเพราะว่าข้างในเขาบอกให้มาถ่ายรูปเนาะเขางดถ่ายรูปจ้ะ เขาก็เดินออกไปข้างนอกเลยจ้ะเพราะว่าคนหนักเนาะต้องเปลี่ยนคนใหม่เข้ามาจ้ะ เราต้องเข้าใจกันเนาะเวลามาที่แบบ แบบนี้เนาะคนเขาบ่ต้องการคนแบบนี่กันหนักเนาะเพราะว่าโรคกำลังระบาดอยู่เนาะมันยังบ่หายดีจ้ะ ต้องเข้าใจเขาเนาะเดี๋ยวเขาเดินออกมาก่อนจ้ะ นี่จ้ะข้างนอกเดินออกมาแล้วเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ ใครมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ นี่ก็น้องสาว เดินกระแดกกระแดกอยู่คนเดียว นี่จ้ะ เออ บางบางจุดเขาก็ยังบ่ให้เข้าเตี่ยนะจ๊ะ เขาก็จะปิดไว้ก่อนจ้ะ เขาก็เข้าตรงที่ว่าเขาให้เข้าก่อนเนาะ เข้าที่ว่าเขากำหนดให้ก่อนจ้ะ นี่จ้ะ ด้านหลังก็จะมีที่นั่งจ้ะ ด้านหลังก็จะมีที่นั่งเนาะบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูแม่น้ำเนาะ อัง จะมีแม่น้ำอยู่จ้ะ นี่ นี่จ้ะเดินเข้ามาเดินเข้ามา จะมีแม่น้ำแล้วก็มีที่นั่งเย็นๆพร้อมจ้ะนี่ บรรยากาศดีน้ำลงเนาะ นี่ นี่แม่น้ำอย่างก่อเอ็ม ฮะ นี่จุดงามเนี่ย นี่บรรยากาศ แม่น้ำกว้างสุดลูกหูลูกตาเนาะ นี่จ้ะ เอาอัง คลิปนี้เราก็ลาไปก่อนเนาะอังเนาะ คลิปหน้าก็เราก็ปะกันใหม่เนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้องอีเด้อสองคนเหนือพากิน Jin จ้าสวัสดีจ้า